ตายจ้อย
เอากันยังกังเวทนี่นะ
เอออย่างกันยังว่านี่อีกคู่นึงนี่อยู่บ้านหนองแซงเนี่ย
แม่นอยู่บ่
สิไปสะเดาะเคราะห์คือกัน อันนี้ก็ฟ้าผ่าตายคือกัน จังไดล่ะแต่งงานกันใหม่ๆล่ะมาเอากันยามเว้นน่ะ ของหมู่นี่บ่ได้เด้แต่งงานกันใหม่ๆล่ะมันสิเอากันยามเว้นเนี่ยมันสิเกิดอาเพศ เออ ต้องสะเดาะเคราะห์ เออก็เลยสิไปเนี่ย
ย่านตายบ่
อ้าย
หืม
ข้อยย้านตาย
อ้ายก็ย่าน เดี๋ยวให้อ้ายเฮ็ดก่อนเด้อ
ข้อย อยากสะเดาะเคราะห์
เอออ้ายก็อยากสะเดาะ
บ่
ให้อ้ายก่อนโอ้ยผู้หญิงน่ะมันตายยากอยู่แล้วบ่เป็นหยังดอกให้อ้าย
ให้ข้อยเฮ็ดก่อน ข้อยเมียเจ้าเด้
เออก็เมียเป็นหยังเนาะตายยากอยู่แล้ว
ฮักข้อยบ่
หัก
ให้เมียก่อนเด้อค่ะ
เร็วๆเร็วๆ
ถ่ายอยู่ข้างล่างไป
เอ็ดเร็วๆเด้อ
เอา พ่อใหญ่อย่าเฝ้าไป ขอจะทาก่อน เพื่อความมั่นใจ
แล้วยัง ฮะ แล้วยัง
แม่นหยังนู่นนี่ ขอจะเทียก่อน ทานี่ข่อยว่าน่ะเคยขออยู่ ขอจะทากันเด้อไปนี่
อิหยังวะ สะเดาะเคราะห์ มันต้องเล่นท่าด้วยเหรอ หรือว่า แม่นบ่ ท่านี่ยังบ่เคยเฮ็ดห้วยท่าเลยเนาะคือว่าเฮ็ดเบิดแล้ว โอ้ท่านี่บ่มีเสียง ท่านี่บ่มีเสียงสงสัยสิเป็น